สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง bikevibe แหล่งรวมคนรักมอเตอร์ไซค์และสายบิดตัวจริง ที่นี่เราจะพาทุกคนไปอัปเดตข่าวสาร รีวิวรถรุ่นใหม่ๆทั้งบิ๊กไบค์สปอร์ตไบค์และมอเตอร์ไซค์สุดแรงจากทุกค่ายทั่วโลก ถ้าคุณชอบเสียงเครื่องยนต์เส้นทางขับขี่และรถใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง bikevibe ของเราด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับรถสปอร์ตคลาส 150 ลูกบาศก์เซนติเมตรที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดคันหนึ่งจากค่ายยามาฮ่ากับเจ้า 2025 Yamaha R15 V5 รุ่นใหม่ล่าสุดที่บอกได้เลยว่ามาแรงมากทั้งดีไซน์ ฟีเจอร์และราคาที่คุ้มค่าเกินเบอร์ก่อนอื่นเลยสำหรับใครที่เป็นแฟนของ R15 คงจะรู้กันดีว่าซีรีส์นี้ถือเป็นรถสปอร์ตคลาสเล็กที่มีความเป็นตัวแข่งมากที่สุดในกลุ่ม ตั้งแต่ R15 V1 V2 V3 V4 ที่ผ่านมาได้รับความนิยมมากมาย มาจนถึงเวอร์ชั่นล่าสุดปี 2025 Yamaha R15 V5 ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเช่นกันโดยในรุ่นใหม่นี้ทาง Yamaha ได้ปรับดีไซน์ใหม่ทั้งคันให้เส้นสายตัวรถดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ดุดันยิ่งกว่าเดิมด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ LED เดี่ยวตรงกลางพร้อมไฟ DRL สองข้างคล้าย R7 และ R1 สไตล์รถแข่งตัวจริงพร้อมแฟริงข้างที่ออกแบบให้รับลมได้ดีขึ้นลดแรงต้านเวลาขับขี่ความเร็วสูง ท่อไอเสียแบบใหม่ปลายสั้นให้อารมณ์สปอร์ตมากขึ้น และท้ายรถดีไซน์แหลมคมพร้อมไฟท้าย LED ดีไซน์ใหม่ที่สวยและลงตัวมากๆ ในส่วนของเครื่องยนต์ยังคงเป็นบล็อก 155 ลูกบาศก์เซนติเมตร สูบเดียว 4 วาล์ว SOHC พร้อมระบบวาล์วแปรผัน VVA ที่ทำงานได้ดีทั้งรอบต่ำและรอบสูง ระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดประมาณ 19 แรงม้าที่ 10,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 14.7 นิวตันเมตรที่ 8,500 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์ 6 สปีดพร้อม Assist and Slipper Clutch ลดแรงกระชากเวลาเชนเกียร์ลงต่ำ ขับขี่ได้เนียนและสนุกมากขึ้นจุดเด่นของ R15 V5 ยังอยู่ที่ระบบกันสะเทือนที่ใช้โช้คหน้า upside down ขนาดแกนใหญ่ 37 มิลลิเมตร จาก KYB ช่วยให้การเข้าโค้งและควบคุมรถทำได้มั่นคงมากขึ้น ด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวแบบโมโนช็อคพร้อมสวิงอาร์มอลูมิเนียมแข็งแรงแต่น้ำหนักเบา ระบบเบรกเป็นดิสเบรกเดี่ยวทั้งหน้าและหลัง พร้อม ABS Dual Channel ในรุ่นท็อปสุดเพิ่มความปลอดภัยในการเบรกแบบเต็มระบบ ด้านเทคโนโลยีจัดเต็มเหมือนเคย มีหน้าจอเรือนไมล์แบบ Full Digital LCD พร้อมฟังก์ชันแสดงผลครบถ้วนทั้งมาตรวัดความเร็ว รอบเครื่องยนต์อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันการเชื่อมต่อ Yamaha Y Connect ผ่านสมาร์ทโฟนแสดงการแจ้งเตือนสายเรียกเข้าข้อความและข้อมูลรถแบบเรียลไทม์มีระบบ Quick Shifter ในรุ่นท็อปสุดเพิ่มความรวดเร็วในการเปลี่ยนเกียร์โดยไม่ต้องกำคลัตช์และ Traction Control System ป้องกันล้อหมุนฟรีเวลาขับขี่บนถนนลื่นๆ หรือออกตัวแรงๆจุดที่เปลี่ยนอีกอย่างคือดีไซน์แฮนด์จับโช้คใหม่ให้ท่าขี่ก้มต่ำมากขึ้น อารมณ์เหมือนขี่รถแข่งในสนามจริงๆ ขนาดยางหน้าหลังยังคงให้ขนาดเดิมโดยยางหน้าขนาด 180-17 และยางหลังขนาด 140 70-17 ซึ่งเพียงพอสำหรับการขับขี่ทั้งในเมืองและการขับเร็วๆบนถนนไฮเวย์สีสันของ 2025 Yamaha R15 V5 จะมีให้เลือกทั้งหมด 3 สีด้วยกัน คือสีฟ้า Racing Blue สีดำ Metallic Black และสีแดง Intensity Red ซึ่งแต่ละสีจะมีดีไซน์ลวดลายสติกเกอร์ต่างกันเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความดุดันและความเป็นสปอร์ตมากขึ้นสำหรับราคาจำหน่ายล่าสุดของ 2025 Yamaha R15 V5 ในประเทศไทยจะเริ่มต้นที่ประมาณ 119,000 บาทสำหรับรุ่น Standard และรุ่น ABS พร้อม Quick Shifter Traction Control จะอยู่ที่ประมาณ 129,000 บาท ซึ่งถือว่าราคายังจับต้องได้เหมือนเดิมสำหรับรถสปอร์ต 150 ลูกบาศก์เซนติเมตรที่ได้เทคโนโลยีระดับนี้เรียกได้ว่าถ้าใครกำลังมองหารถสปอร์ตเครื่องเล็กไว้ขับสนุกสนุกเอาไว้ขี่เที่ยวขี่เล่นหรือไปลงสนามซ้อม R15 V5 คันนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆทั้งดีไซน์ฟีเจอร์และสมรรถนะที่เกินตัวสำหรับการใช้งานจริงจากเสียงผู้ใช้ในต่างประเทศที่ได้ขับขี่กันไปบ้างแล้ว หลายคนบอกว่าถ้าขี่ใหม่ก้มต่ำขึ้นจริง เข้าโค้งมันกว่าเดิมเบรกแน่นระบบ Quick Shifter ใช้งานได้เนียนมาก Traction Control ช่วยได้จริงตอนเจอถนนลื่นหรือออกตัวแรงๆ และที่สำคัญเครื่องยนต์ VVA ยังคงแรงจัดจ้านเหมือนเดิมเสียงเครื่องเร่งสูงสูงหวานหูสุดๆ ในเรื่องของข้อเสียหลายคนบอกว่าถ้าขี่ค่อนข้างก้มมากอาจเมื่อยหลังบ้างเวลาใช้งานในเมืองนานๆ และขนาดถังน้ำมันยังเท่าเดิมคือ 11 ลิตร ถ้าเอาไปขี่ทางไกลอาจต้องเติมบ่อยหน่อย ส่วนช่วงล่างยังคงแข็งแบบสปอร์ตเหมือนเดิม ขับขี่ในเมืองอาจสะเทือนนิดๆ แต่ถ้าขี่เร็วๆบนถนนโล่งๆ หรือเข้าโค้งถือว่าหนึบแน่นและมั่นใจได้สุดๆ โดยรวมแล้ว 2025 Yamaha R15 V5 เป็นรถสปอร์ตคลาส 150 ลูกบาศก์เซนติเมตรที่คุ้มค่ามากที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาดตอนนี้ ทั้งดีไซน์ที่ใกล้เคียงกับรถตัวแข่งระดับ R7 และ R1 เทคโนโลยีจัดเต็มที่สุดในคลาส และราคาที่ยังจับต้องได้ง่ายใครที่เป็นแฟน Yamaha หรือกำลังมองหารถสปอร์ตขนาดเล็กสักคัน R15 V5 รุ่นนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน ถ้าใครอยากดูตัวจริง หรือทดลองขี่ก็สามารถไปที่ศูนย์ Yamaha Real Zone หรือโชว์รูม Yamaha ใกล้บ้านได้เลยครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง bikevibe ของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆรุ่นเด็ดๆที่เราจะเอามารีวิวกันอีกสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ